ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศของงานประชุมเพลิงศพของโยมลุงนะ โยมลุงมียิ่งในวันนี้ ก็เวลาประมาณ 14 15 16 นาฬิกาในบ่าย 4 โมง ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าแล้วก็ใกล้จะถึงตอนนี้สาธุชนญาติโยมก็เริ่มทยอยกันมา โยมลุงมียิ่งเนี่ยเป็นทายกที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาอย่างดี ที่สำคัญก็ได้มอบที่ดินสร้างวัดให้แก่วัดมีละไม ปุญญาวนารามสถานที่แห่งนี้ ก็ถือได้เกิดกำเนิดกายขึ้นมาเพราะอาศัยบารมีของโยมลุงนี่แหละ แต่วันนี้ก็อายุครบ70 ปีก็สิ้นชีวิต แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ทำคุณงามความดี ได้ด้วยการ สร้างสม คุณงามความดีมาถึงที่สุดของชีวิตแล้ว ก็ได้สิ้นชีวิตไปแล้วก็ตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมในคลอง รวมที่มีความคุ้นเคยกันที่วัด ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพมาส่งโยมลุงครั้งสุดท้าย ก็คณะสงฆ์ก็โดยประมาณก็มาจากที่คลองแอน คลองแอนมาหมดทั้งวัด แต่ที่จริงก็อยากจะพาลูกเณรมาจากวัดป่าด้วยนะฮะแต่ไม่มีโอกาส ติดนั่นอยู่ ก็จะเห็น ที่ตั้งอยู่ข้างบนนะคุณโยมเป็นภาพ จิตกาธานบำเพ็ญกุศลศพ ของโยมลุง
ครับแต่ท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้าครับขอความกรุณานิดนึงนะครับให้พระนั่งด้านหน้าครับใครอยากไปด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังนิดนึงนะครับ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านนะครับ ขอกราบกรุณานะครับนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับ
ก็ผู้นำบ้านผู้นำเมืองนะ ก็ได้มาเตรียมสถานที่เอาไว้ พระเรามานั่งข้างหน้าไปบอกมาข้างหน้าข้างหน้านี่ นิมนต์มาข้างหน้านี่มาข้างหน้าเลย นิมนต์มานั่งข้างหน้านี่ สองแถวสามแถวนี่ก็ได้นี่มานั่งข้างหน้านี่เลยนี่ เจริญพรโอ้ย
ครับขอกราบพัฒนาพระเดชพระคุณท่านพระวัด
ไม่ได้เจอกันนาน
นะครับขอกราบ
เป็นยังไง
ลง
ไปตอนนั้นไปหาหมอพ่นยาฉีดยาไวรัสก็ไม่เจอพ่อ
ข้างหน้านะครับเพื่อที่จะได้ กราบนมัสการ
ไม่เจอกันตลอดเนาะ
ไปตอนนั้นเข้าไปพ่นยาให้ใน
พิจารณาว่ารายละเอียดบุญ
วัดเรียบร้อย
เจอท่านรองนะบ่อยกว่าเพื่อน
ท่านขอกราบพัฒนาได้เลยครับ พระวัดของสามนะครับขอกราบพัฒนาเลยครับ
ปีสุดท้าย ได้เป็นวัดผ่านเป็นวัดก็ไปเลย
ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วแต่ตอนนี้คืออยู่ในช่วงเก็บรายละเอียด ขั้นตอนที่สองก่อนประกาศชื่อ คิดว่าเขาจะเร่งให้ทันก่อนสิ้นปีเนี่ยให้ได้ใช้คำว่าวัดมีละไมปุญญาวนาราม
อ๋อเป็นชื่อตั้งชื่อใหม่เลย
ตั้งชื่อตามชื่อเขาละตามมีกระยายละไมไง
สำหรับการ
รวมกันเข้ามันชื่อเพราะ
พิจารณาพระเดชพระคุณท่าน ที่พิจารณาผ้านั้นนะครับ
<laughs> เหมือนกับชื่อจากอื่นอ่ะ ก็วัดตามียายละไมล่ะวัดมีละไมเนี่ย
ผมกล่าวรัตนาเรียนครับพระกลางกองสามสองชุดนะครับ แล้วก็พระ
ก็ได้ชื่อไปบอกเขาดีใจเยี่ยม
วัด มีละไมปัญญาวนารามหนึ่งชุดสลับกันไปนะครับ
นึกว่าจะไม่ได้ยินชื่อนี้แล้วเขาว่างั้น
ถวายกี่ไร่ทั้งหมด
สลับกันไป ก็แล้วแต่ท่านจะจัด
4 ไร่เขาใช้
4 ไร่
พระโลกอะไรขึ้นนะครับ
กฎหมายใหม่ ที่เขาอนุญาตที่ต่ำกว่า6ไร่ก็เป็นวัดได้ แต่ต้องมีเหตุผลว่าเพราะอะไร
ของสองวัดนี้
อ๋อ
เราก็ประชุมกันวันนั้นก็ไปประชุมกันที่วัดนะ
ก็ได้มาได้คนนี้ก็จะมาโอกาสประจำ
ทั้งรองปลัดทั้งพวกเราทั้ง
และบัดนี้ท่านก็ไปช่วยกันสร้างวัด
เลขาทั้ง อบตของเราก็ใครละไปวันนั้นนะ
ชื่อวัด
ที่เป็นตัวแทนไป
ว่า
3-4 คนนะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
สำนักสงฆ์กองแดสามสี่ทางตลาดนะครับท่านก็ไป
กำนันอบตก็กันหลายๆคนแล้วก็เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ปลัดอำเภอ
ไม่ค่อยได้มานะครับเพราะว่าเป็น
ไปแทนอำเภอ
ที่นั่งประจำครับ
ได้ต้องฉลองใหญ่
ก็ได้ยินก็ได้ยินก็หันก็มายิ้มว่าโอ้ดีใจ
ขณะครับช่วงนี้ก็คงจะพร้อมกันแล้วนะครับได้เวลาแล้วนะครับ 15:30
นึกว่าจะไม่ได้ยินคำพูดนี้แล้วว่าคำว่าวัด ก็ยังคิดอยู่ถ้าอาการดีขึ้นก็จะรับ
น. ครับ
แล้วก็พาไปดูชื่อป้าย
แต่ละชุดเลยพร้อมแล้วครับ
ให้ได้เห็นกับตาว่างั้น เอาไปทานก็ไปซะแล้ว เดี๋ยวมี
อันดับแรก
มันไล่ประมาณเท่าไหร่อาจารย์ตอนเนี้ย
ขอกราบเรียนเชิญ
ตอนนี้ก็ 4 ไร่เต็ม
ครอบครัวมียิ่ง
ไล่ประมาณกี่บาทตอนเนี้ย
2.5 ล้าน
ขึ้นทอดผ้า
เนี่ยสิ ช่วยหน่อยสิกฐินปีนี้
ไตรดังสุบุญบนเม
ประมาณได้นะ
เขายื่นเรื่องมา 2 เรื่องเมื่อเป็นวัดแล้วขอให้ทำ2 เรื่อง
ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญครอบครัวมียิ่งขึ้นทอดผ้า
1 ปลูกต้นไม้เพิ่มเราจะปลูกยังไงที่แค่นี้ครับว่า 2ซื้อที่ให้ได้อีก 2 ไร่
ไตรดังสุบุญบนเม
ก็ฝากทั้งหลาย
ขอกราบเรียนเชิญครับ
เป็นวัดในความอุปการะอีกวัดหนึ่ง
และขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณท่านพระรัตนาองค์สามหนึ่งลูกเป็นองค์ขึ้นพิจารณา
ในคลองสามเราก็มี 3 วัดนี่แหละ วัด ปัญจ บุรพาจารย์
ผ้าไตรดังสุบุญบนเม
แล้วก็คลองแอนอยู่ตรงกลางแล้วก็วัดกลางเราเนี่ยช่วยกัน
ขอกราบอาราธนาครับ
ก็ไม่เอาเยอะหรอกให้มันพอมันสวยงามตามที่สำนักพุทธเขาขอมาแค่นั้นขอให้ทำ2เรื่อง
อืมอืม
สมชื่อว่าเป็นวัดป่าเพราะมันชื่อว่าวัดมีละไมปุญญาวนาราม อารามแห่งป่า
ปุญญาวนาราม
แห่งบุญของ ตามียายละไม
ครับขอกราบนาพระนันทวัฒน์
สำเร็จด้วยบุญด้วยความมีของพวกเราว่าง่ายซะ
ปุโต องค์ขึ้นพิจารณาผ้า ไตรดังสุกุลเมขอกราบนาเลยครับ
เขาก็ขอร้องตอนนี้ ฝากหน่อย
ปุญญาวนาราม
วัดมีละไมปุญญาวนารามเหมือนชื่อเฟซอาตมาตั้งเอ๊ะทำไมเอ๊ะตั้งชื่อนี้นั่นแหละ ก็คือตั้งก็เพราะเราขอเรื่องนี้มาไง
แต่ถ้าอุดหนุนได้นะ
เนี่ย
ไล่กี่ตังค์นะ
2.5 ล้านคิดว่าจะอย่างนั้นนะเพราะ
ดีพอดีเลย
ตอนล่าสุดที่เขาอันนั้นกันก็ 2.2 ล้าน
งบปีมี 5 ล้านหมดเลย
นั่นแหละก็ฝากหน่อยกฐินปีนี้อยากจะได้ เพื่อมันจะได้ช่วยกันฉลอง
ลำดับต่อไปทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญ ครอบครัวเผ่าเพน